สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีรอบดึกพี่น้องจ๋า พากันไปใส่ทำ
ยามโต้ง
น้องทำจะพาไปแทงปลาอีกแล้ว
เลี้ยวไปไฟ
และก็ลงยามตรงพี่น้อง
แทงน้อง
บรรยากาศเงียบสงัด ตอนสามทุ่มเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นปล่อยๆช่วงบ่ายยันค่ำ ฝนบ่แห้งก็เลยบ่ได้ลงไปเฝ้าโตงพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าป่ามีโตเอ่อลงโตงบ่ แต่คันสิไปแทงป่าน่ะหลายเนาะ กลางคืน มื้อนั้นน้องทำแทงก็ได้หลายโตอยู่ เดี๋ยวลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ ถามยายบุญแล้วว่าน้ำมันไหลอยู่แต่ว่าไหลบ่แห้งเพิ่นว่า แต่ว่าคันลงก็อาจสิบ่หลายเนาะ ถามสาวันก็ว่าบ่ได้ลงไป
ทำเพลงกับกูแล้วเก็บให้มึงหน่อยเด้อ
บรรยากาศก็มืดฝนเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็มืดฝนเมื่อคืนนี่ก็ฝนปล่อยๆน้อยๆ อากาศเย็นเด้ หนาวๆ
แต่มันใช้มันเริ่มเหลือง พอหมอน
ฝนตก เปียกแซะ
ไม่หอย
ถ้าเห็นอีปูเก็บมาให้คุณยายเด้อ คุณยายอยาก จี้อีปูป่นว่าซั่นว่า
ที่เจ้าลงมาหลายหลายอันนี้บ่เห็น ใกล้ๆเพิ่น
บ่คันตอนฝนตกน่ะหลาย อีปู เงียบคัก
มันบ่ได้ยามแลงกับยามมื้อเช้านะยามมื้อเช้านะ
มื้อเช้าไผลงไปยามซะ
เป็นมื้อเช้า
ได้อีบ่
ตัวโคสิหาตัว
อืม ได้บ่หลาย คันฝนตกนะมันออกหลายป่า มาหาแท่งนี่ซ้ำสิเอา เนาะ มันเตรียมอยากลงเด้ แต่ว่าคันฝนตกต่อเนื่องหลายมื้อมันก็บ่ค่อยอยากลงเด้ สังเกตเบิ่งเวลาฝนตกมื้อแรกอ่ะป่ามันสิลงหลาย คันแดดๆแล้วนานๆทีแล้วมาตกอ่ะป่าแล้วซ้ำสิลง มันตื่นฝน มื้อแรกก็ได้หลายพี่น้องปลาดุกก็ได้หลายร้อยตัวอยู่ ปลาดุกปลาคอปลาเข็งมีตัวใหญ่ มื้อที่สองมาก็ได้ ก็บ่ปานใดมื้อที่สามมาก็น้อยลง แต่ถามว่าป่ามันเบิดบ่บ่เบิด หลาย แถวให้น่านจบเจ็บจบเจ็บอยู่ มันสิลงเป็นบางช่วง เนาะ ลงยันเกี่ยวข้าว บางปีก็เกี่ยวข้าวแล้วฝนตกก็ลงอยู่เด้ จนบ่มีน้ำจนฝนเซาตกพู้นล่ะ แต่ว่าข้าวนาบ่มีนะหั้งก็ออกนี่นะ
มันจะ ก็
หั้งก็ซี่เนาะ
มันจะเริ่มสิอ้วนก้น
พอดีแหละ รอยฝนเบิด ผู้ใดเกี่ยวก่อนก็ ฝนตกช่วงนี้ เขาเจ้าเกี่ยวหลายคนเลยได้แถวบ้าน เนาะเขาเจ้าผู้ดำก่อน ทางไหนได้ทำบ่เห็นป่าบ่ทางลุ่มนะ
ให้ฟังดู เงียบแท้ ไม่ เดี๋ยวเอาอย่างไปก่อน เนี่ยมันยัง ชักบ่ถือ
แต่ว่าใต้กบนี่คันฝนบ่ตกแห้งอีหลีบ่ได้ เนาะ มันเห็นไฟมันก็เต้นลงป่าเขาแล้ว
อืมมันลอยลงอะไรเล็ก เพราะคนที่แทงได้นี่เอายุอีกแบบ
แต่ว่าป่ามันก็มาลงลงมาข้างในผายอ่ะ ยามเกี่ยวเขาแล้ว
เอา
พากันมางม
กระปุกเก็บมาให้แม่
เก็บอีปูคุณยายน่ะอยากอีปู
ตัวแม่อย่างดี
แล้วเบื่อป่า เมื่อก่อนนี่ก็ ป่นอีปู แต่อีปูมันก็มันแล้วเด้พี่น้องยามนี่เนาะ ยามเกี่ยวข้าวยามหยังเนี่ย ยังบ่เห็นป่าจักโตอยู่ที่ถ้ำ ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ เดี๋ยวมาดู ว่าจะมีปลาไหม มีปลาอยู่ทำ ซ่อมเมืองหนามันนี่ ดึงเมืองดู
เนี่ย
มีแต่ปลาซิว
ก็ที่เนาะ
มายกเบิ่งทำ
น้ำถามไปยกขางนะดู
ใช่
เอาฉันไม่ยกขางนี่ไงไปยก
น้ำมันก็ไหลซ้ำนี่ มันมีอยู่ตรงใต้มันน่ะ
กูมันอยู่เพื่อนทำไม่ได้
ให้ยกยก
เงินนะครับ โต๊ะเราจะเอากับ เศร้าลงมากู
ถูกแม่ก็ถูกแม่
พยายามนะ ตัวน้อย
ส่วนใหญ่น่ะปลาดุกมันลงกลางคืนเด้ ถ้ามื้อใดฝนตกกลางคืนน่ะ ปลาดุกน่ะซ้ำสิลง แต่ว่ากลางเว้นน่ะมันบ่ค่อยลงเนาะส่วนใหญ่ก็มีแต่ปลาเข็ง มีอยู่ทำ
มีอะไรไหม
มีบ่
จอง กับปลาซิว
มีอะไร
แต่ว่าตอนบ่ายน่ะ เขาสิมอเตอร์ไซค์ลงมาเด้
เอาน้ำ
ไม่มีอะไร
ว้ายมีแต่ป่ายังซั่นน่ะ
ปลาซิว ปลาขาวมนหน่อย
แล้วก็ปลาน้ำ
โอเค ไม่มีอะไร
สรุปไม่มี
มีอะไรจะหาเก็บทำปลาคอฮะ นี่จะลอยอยู่ปลาคอน้อย ช่องของยังก่อน
แทงแทงแทงนั่นดิสองตัวนั่น
นี่ค่ะนี่
นั้นตัวหนึ่งในในหญ้านั่นนี่ตัวหนึ่งในปลายตีนเจ้านั่น นี่นี่นี่เห็นอยู่
มีแค่น้อย
เดอาเดมาดู เดมา
มันสิรุด เด็ดนะคะตรง
บอลูดเดมานี่ไง ปลาช่อนท่านผู้ชม ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันวิ่งเข้าพุ่น
มาแม่
น้ำน้ำวันที่เสียดิ มา โอ้ย
เอาตายเลย น้องของแม่
มันคือเสียเหรอ
เขาบอกกล้าจับเลย
เก็บอีปูพี่น้องอุ้ยอีปูหลายหลาย
บอกกล้าจับแม่
โอ้ยเล่นลูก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 
อุ้ยนี่เขาเอางำง่ายนี่
นี่ห้ามตัวนั้นก็ก็ก็
อีปูคุณยายอยากได้อีปูมันไปใช้บริเตกสวด
อ๋อนี่งำง่ายนี่ มาแม่
ตามน้ำไหลนี่ซ้ำสิเอา
ข้างหลังนะแม่
นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่นี่อุ้ยสองตัวอย่าเยี่ยงไฟใส่นี่นี่
สองสอง
อ่ะ วิ่งวุดวัดวุดวัดอยู่ อีปูท่านผู้ชม
ใช่ตัวหนึ่ง
พูดแล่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  เนี่ยน้ำมันจี
มันเห็นไฟนี่นี่เงี้ยมันพี่พูดพูดปลาเค็งอ่ะ
อุ้ยมีปลาคอปลาดุก
เอาแทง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  อย่าอย่าอย่าพาวอันนั้นมัน
เขาแล้ว
มันเข่าแล้วซองมึงดูทำ ปลาดุก
แม่เขา
เนี่ยปลาเค็งนี่เห็นแต่ปลาเค็ง
ในอีปู
เจ้าเอาเหล็กแหลมเจ้าน่ะแย่เข้าไปนะให้มันออกมา อันนี้ก็ย่างช่วงชวกอยู่ น้ำมันใสๆมันก็ออกมา ปลาดุกตัวบักใหญ่นะ
สองโตได้ เห็นลูกมันนำ
เก็บอีปู
บ่เห็นมาห้ามบอกมาดอก อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด น้ำคุณเก็บบ่ได้ จะไปเบิ่งลูกนะ
ได้ปะ ได้อยู่
เอ้า
ฮะ
ไม่
เห็นปลาดุก แทงบ่ถึกซ้ำ แทงปลา ได้ปะ
ได้ไหม
ได้
นี่ไงปลาท่านผู้ชม ได้แล้วจ้านี่
ปลาดุกมันลบเก่งเก่ง
โอเค
ปลาคอนะจ๊ะ ปลาดุกเห็นสองตัวบักใหญ่บ่ได้บ่ทัน
เอานะ
เอาให้บ่
สรุปแล้วมาพากันมาหาจับอีปูพี่น้องนี่
ปลาครับพูดได้
มาต้องเก็บกันเนี่ยขึ้นเยอะ
เดี๋ยวจะไปดูโต่งเจแล่ ไปเบิ่งอีปู คันฝนบ่ตกมันก็บ่ออกได้อีปูนี่ก็ดี คันมือใดฝนตกเห็นบ่ มือป่าลงโต่งนะอีปูก็เป็นถังสองถังพุ่น
มันคือกล่องอันนี้ใช่ไหม
มีบ่ทำ มีปลาหรือมีอีปู
อืมมัน
ปลาน้อยตัวนี้
ตะเก้าในอีปูลาย
นั่นแหละปูตัวใหญ่แม่
ใช้
บ่เอาปลาเอาตัวอีปูบ่เอาอีปู
เสียสอบก่อน
ลักอีปูแล้วบ่จงปลาเมียน
นี่กระปูตัวหนึ่ง
ตัวเดียวไม่ต้องเอาหรอก
เสียสอบก่อน
กระปูช้องตัวนี้
ปลาก็บ่มี
นี่กระปูตัวเดียว
ยังบ่
อีปูก็บ่มีอีปูตัวเดียวปะ
สอง
กระปูแนวละโตไปคนย่างคนนี้ไว้แล้วฮะ ย่างมาทีเดียว
เอาเบิ่งดูอีปู นี่ท่านผู้ชม นี่ ซับอันแท่งปลาได้ตัวเดียว มีแต่อีปูกับนี่แหละ เนาะคุณยายเพิ่นอยากอีปูก็เลยจับอีปูให้เพิ่น นะ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ เมื่อแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี
ไม่ยามตรงกับป่าบ่ลงซ้ำ
มาพ้นมันก็ปะ